สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้พามาดูการวิธีการรับพร้านะคะ อ่า หินของเรานะคะ แล้วก็พร้าขนาดเก้านิ้วนะคะ ลูกค้า รับถึงคมเร็วมาก หินอันนี้คือรับถึงคมเร็วมากนะคะ เป็นพร้าขนาดกลางนะคะ เอออันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ คุณอิทธิชัย สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูพาการรับพร้านะคะ ลูกค้า อันนี้หินของเราก็ละสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ ท่านใดจะรับนะคะ เชิญ inbox ได้เลยนะคะ ทัก inbox ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ คุณปิยนัทสวัสดีค่ะ รับถึงคมเร็วมากนะคะ ลูกค้า สามารถรับจอบรับเสียม รับพร้า รับเอ่อรับขวานได้เลยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวแม่ค้าปักหมุดแป๊บนึงนะคะ
ออกเร็วลูกออกเร็ว ออกเร็ว ออกเร็วออกเร็ว
ครูครูจ้ำครูจ้ำนะคะ ครูจ้ำสวัสดีค่ะ ครูจ้ำ ลูกค้าบางคนยังไม่เคยเห็นเอ่อวิธีการรับพร้าของเรานะคะ ลูกค้าแค่ถูอย่างเดียวนะคะ อันนี้คือเอ่อ จะเข้าสวนแล้วนะคะ จะเข้าสวนแล้วเอาเอาเอาหินมารับให้ลูกค้าดูนะคะ คุณจินตนา คุณจินตนาสวัสดีค่ะ ท่านใดจะรับนะคะทัก inbox ได้เลยนะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ พร้าเกาะของเรานะคะ ขนาดเก้านิ้วนะคะ ใส่ด้ามแล้วแปดร้อยบาทนะคะ ไม่รับด้ามเจ็ดร้อยบาทนะคะ รวมค่าจัดส่งห้าสิบบาทค่ะ มีพร้าขนาดเจ็ดนิ้วด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามานะคะ ขนาดเจ็ดนิ้วเราขายอยู่ไม่รับด้ามหกร้อยห้าสิบนะคะ ใส่ด้ามเจ็ดร้อยบาทนะคะ รวมจัดส่งนะคะ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ คุณอุดลนะคะ คุณอุดลสวัสดีค่ะ คุณแต้มนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่บอสนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านใดจะรับนะคะ ทัก inbox ได้เลยนะคะ ใช้เวลารับประมาณ มันเท่าไหร่พอ
มันส่งนาที
เออสองนาทีเร่ง
ห้านาที ห้านาที
<laughs> อันนี้นี่รับไปประมาณสองนาทีแล้วนะคะ ลูกค้า รับไปประมาณสองนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปฟันไม้ไผ่นะคะ นี่เป็นพร้าเกาะขนาดเก้านิ้วใหญ่นะคะ ลูกค้า ท่านใดจะรับนะคะ ทัก inbox แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะจ๊ะ พร้าของเราคมมาก คมกริบๆนะคะ เป็นพร้าเกาะนะคะ ตอกดาเพชรนะคะ แต่ว่าตอนนี้พระพระนาสารสินค้าหมดนะคะ ลูกค้า ท่านใดจะรับนะคะ ทัก inbox ได้เลยนะคะ หินรับพร้อมพร้านะคะ สองร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะ คุณวิษณุสวัสดีนะคะ คุณนัทสวัสดีค่ะ พี่พี่บอสน้องไบร์ทสวัสดีค่ะ
นาลีโอนะ
อืมคมเลย
คมค่ะคมกริบมากเลยค่ะ คมกริบกริบเลยนะคะ
คมแล้ว
คมมาก
เอาหนู
ท่านใดนะคะ มองหาความคมนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งของของเราได้เลยนะคะ แล้วก็หินนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อที่อื่นนะคะ คือหินหินเป็นหินนำกี่นะคะ ตัวนี้มันจะกินเหล็กดีมาก จะกินเหล็กดีมากเลยนะคะ ลูกค้า ท่านใดรับนี่จะไม่ผิดหวังเลยนะคะ วันนี้แค่เอาเอามาให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าวิธีการรับพระของเรานี่คือรับแป๊บเดียวนะคะ ลูกค้าถึงคม ไม่ต้องถูนาน แต่บางคนถูนานก็ดีนะคะ ลูกค้าคือจะคมถึงถึงคมเร็วมาก คุณวุฒิคุณวุฒิสวัสดีค่ะ ลูกค้ารับพระไปใช้สักเล่มไหมคะ สวัสดีนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ
อืมคมเลย
วันนี้เรา เราพามาดูการรับพระกันนะคะ
ได้เลยเนี่ย
นายตัวเล็กสวัสดีค่ะ ท่านใดจะรับนะคะ ลูกค้าทัก inbox แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะคะ แม่ค้าจะใส่ด้ามเอ่อประมาณสองวันนะคะ ถึงจะจัดส่งนะคะ ลูกค้า คุณสมชายสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาขายกันแบบบ้านๆเลยนะคะ ให้ดูให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าวิธีการรับพระของเรานะคะ อันนี้เป็นพระเกาะ ขนาดเก้านิ้วนะคะ ลูกค้า พระเกาะขนาดเก้านิ้วนะจ๊ะ ตอนนี้ด้ามเป็นไม้นาคบุตรแล้วนะคะ ด้ามไม้พูนสินค้าหมดนะคะ ด้ามเอ่อพระขนาดเจ็ดนิ้วใกล้จะหมดแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดจะรับนะคะ แจ้งชื่อมีสองขนาดค่ะคุณวุฒิมีขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ แล้วก็ขนาดเก้านิ้วนะคะ ขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ ไม่รับด้ามนะคะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใส่ด้ามนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ จะส่งปลายทางนะคะ บวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ขนาดเก้านิ้วนะคะ แต่ว่าวันนี้วันนี้ไม่ได้เอามานะคะ ขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ มีแต่ขนาดเก้านิ้วนะคะ ลูกค้า ขนาดเก้านิ้วเราขายอยู่นะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ ไม่รับด้าม ใส่ด้ามอยู่แปดร้อยบาทนะคะ จะส่งปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะ ใช่ค่ะ มีขนาดเจ็ดนิ้วแล้วก็เก้านิ้วนะคะ มีสองขนาดนะคะ ขนาดไหนคะคุณวุฒิอุ้ยนี่คมมาก นี่คือยังไม่ถึงคม ต้องให้มันขาวจั๊วะ คุณประเสริฐ จีนุกุลสวัสดีค่ะ มีสองขนาดค่ะคุณวุฒิ แต่ว่าที่ขายดีขายดีมากคือจะเป็นพระใหญ่นะคะ เป็นพระกลางนะคะ ขนาดเก้านิ้วนะคะ ส่วนพระเล็กมาเมื่อตอนอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ของเหลือไม่กี่เล่มแล้วค่ะ จะหมดแล้วค่ะ ด้ามของเรานะคะ ใส่ด้ามไม้นักบุตรนะคะ คุณเจษดา สวัสดีค่ะ คุณเจษดา สวัสดีค่ะ ท่านใดจะรับพระของเรานะคะ ยินดีนะคะ ทัก inbox แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะคะ ใช้เวลาประมาณสองวันนะคะ แม่ค้าใส่ด้ามนะคะ ลูกค้า ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ วันนี้แม่ค้าไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ